สวัสดีครับประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงเป็นรูปแบบที่ออกแบบมาเพื่อให้นึกถึงคนส่วนมากเราต้องทำความเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยทำความเข้าใจแก่นแท้ไม่ใช่มาเข้าใจว่าประชาธิปไตยเนี่ยมีการเลือกตั้งคอมมิวนิสต์ไม่มีการเลือกตั้งมันเป็นแค่กระบวนการส่วนหนึ่งนี้เท่านั้นนะครับแก่นแท้ของการเลือกตั้งคือต้องการเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนแล้วก็มีวาระถึงเวลาต้องเลือกใหม่ก็เพื่อไม่ให้ผูกขาดอำนาจส่วนคุณภาพของผู้สมัครจะเป็นอย่างไรคุณภาพของผู้เลือกตั้งจะเป็นอย่างไรอันนั้นมันขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะครับบางประเทศผู้สมัครเป็นนักเลงมีอิทธิพลสีเทามันก็จะไปโทษระบอบประชาธิปไตยก็ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะเลือกไหมและต้องดูคุณภาพของคนเลือกว่าเป็นอย่างไรถ้ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันก็จะไปโทษประชาธิปไตยไม่ได้มันต้องดูที่ตัวบุคคลนะครับการแสดงออกในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปมันก็จะไปโทษระบอบประชาธิปไตยก็ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั่นแหละครับเพราะว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยให้สิทธิ์ในการคิดพิจารณาไม่ดียังเลือกใหม่ได้เลือกมาใหม่ไม่ดีอีกก็เลือกใหม่อีกอย่าเพิ่งโทษประชาธิปไตยนะครับ ส่วนเผด็จการหรือว่าคอมมิวนิสต์ไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แบบสงบเสงี่ยมภายใต้อุ้งเท้าของใครก็ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้พูดไม่ได้เถียงไม่ได้เอาแต่พรรคพวกประชาชนนี่เหมือนทาสไม่สนใจเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับที่แอดมินพูดเรื่องนี้เพราะเห็นว่าหลายคนยังเข้าใจประชาธิปไตยที่คลาดเคลื่อนให้พิจารณาก่อนสร้างความเข้าใจก่อนอย่าเพิ่งรังเกียจประชาธิปไตยแล้วไปเทใจให้กับเผด็จการเชียร์รัสเซียเชียร์ปูตินนะครับ สงครามยูเครนนี้เข้าสู่วันที่ สองร้อยหกสิบเก้า ในช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างต้องการรักษาที่มั่นนี้เอาไว้เพราะว่าฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วเมืองเคอร์ซอนไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรยูเครนเขายึดพื้นที่ทางตะวันตกของเมืองเคอร์ซอนนี้ไว้ได้ส่วนรัสเซียมาตั้งรับทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเดนีเปอร์ในขณะเดียวกันนะครับก็มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยเร่งเสริมกำลังในแหลมไครเมียรัสเซียก็เริ่มหวั่นในความเห็นของแอดมินนะครับไครเมียสำคัญกว่าดอนบาสแม้ว่ารัสเซียจะมีฐานทัพอยู่ในแหลมไครเมียแต่ว่ายูเครนเนี่ยสามารถโจมตีแหลมไครเมียได้ง่ายกว่าดอนบาสในตอนนี้จึงเป็นเหตุให้รัสเซียเร่งเสริมกำลังนะครับเพราะว่ารัสเซียไม่อยากเสียอำนาจในการต่อรองในเมื่อยูเครนยึดเคอร์ซอนได้แล้วรัสเซียต้องเร่งมือทางด้านตะวันออกเพราะว่าฤดูหนาวนี้ใกล้เข้ามาแล้วมีข่าวว่ารัสเซียนะครับเข้าตีเมืองบาร์มุตนี่เป็นร้อยครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่ายูเครนก็ยังต้านไว้ได้จริงๆสงครามยูเครนเนี่ยเข้าสู่ภาวะยืดเยื้อนี่มานานแล้วนั่นหมายความว่าเกิดความเสียหายทั้งสองฝ่ายและตอนนี้ทั้งคู่เริ่มเจ็บปวดจากบาดแผลของสงครามซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับ ในสงครามยูเครนมีสิ่งหนึ่งที่คิดได้แต่ว่าพูดไม่ได้นั่นคือการเจรจานะครับยูเครนไม่ยอมเจรจาอันนี้เข้าใจได้เพราะยูเครนยังเสียเปรียบเรื่องพื้นที่อยู่รัสเซียนี่เร่งเจรจาก็ใช่นะครับรัสเซียได้เปรียบเรื่องพื้นที่อยู่โดยเฉพาะกับยูเครนจะมาพูดเรื่องเจรจาไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่ากำลังได้ทีอยู่มีโอกาสผลักดันรัสเซียออกไปได้อีกนิดสิ่งที่แอดมินวิเคราะห์มาตลอดว่าโอกาสการเจรจามันมีอยู่แม้อาจทำให้ยูเครนเสียเปรียบและก็อาจเสียพื้นที่แต่ว่าโอกาสนั้นมีความเป็นไปได้นะครับเมื่อเราดูจากปัจจัยแวดล้อมอย่าเพิ่งโกรธแอดมินนะครับเราค่อยๆพิจารณาความจริง สหรัฐอเมริกาออกมากล่าวว่าประธานาธิบดีของยูเครนเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าจะเจรจากับรัสเซียหรือไม่เป็นการออกมาปฏิเสธว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้กดดันให้ยูเครนนี่เจรจาหลังจากที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านะครับทางด้านรัสเซียนี่ขอเจรจาพักรบระยะสั้นกับยูเครนซึ่งเรื่องนี้ไม่น่าเชื่อว่ารัสเซียจะกล้าอะไรที่ทำให้รัสเซียอยากพักรบชั่วคราวถ้ารัสเซียได้เปรียบจะมาพักรบชั่วคราวทำไมล่ะครับเรื่องนี้รายงานโดยอัลจาซีราถ้าหาเหตุผลของรัสเซียแล้วแน่นอนว่าข่าวเรื่องอาวุธของรัสเซียเหลือน้อยก็น่าจะเป็นจริงการขาดกำลังพลอันนี้ก็น่าจะจริงเพราะว่าทหารเกณฑ์ของรัสเซียไม่พร้อมรบไหนจะเรื่องต้องรออาวุธจากอิหร่านแล้วก็เกาหลีเหนือการที่รัสเซียต้องขอพักรบนะครับถ้าไม่จำเป็นรัสเซียจะขอพักรบทำไมแน่นอนว่าทางประธานาธิบดีของยูเครนนี้ปฏิเสธอย่างฉุนเฉียวจะมาพักรบอะไรตอนนี้ยิ่งยูเครนดูเหมือนจะได้เปรียบทำให้ยูเครนนี้ไม่ยอมนะครับหลายยูเครนกลัวว่ารัสเซียจะถ่วงเวลาในการฟื้นฟูกำลังของตนเองหลังจากที่รัสเซียนี้พ่ายแพ้มาในหลายสนามยูเครนไม่รับข้อเสนอพักรบระยะสั้นต้องหยุดยิงไปเลยเท่านั้นยูเครนนี่ถึงจะยอมเจรจานะครับ ทางด้านพลเอกมาร์คมิลลี่เสนาธิการร่วมของสหรัฐอเมริกากล่าวว่าแม้ยูเครนจะประสบความสำเร็จในหลายสนามรบแต่ว่ารัสเซียยังยึดพื้นที่ของยูเครนไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศและก็เป็นไปไม่ได้ที่ยูเครนจะขับไล่รัสเซียออกไปได้ในเร็ววันนี้อันนี้จากคำพูดของมาร์คมิลลี่หลายคนตีความว่าสหรัฐอเมริกานะครับกดดันให้ยูเครนนี่ยอมเจรจาซึ่งเราก็ต้องติดตามต่อว่าจะเป็นอย่างไรหาทางลงกันอย่างไรในสงครามยูเครนแอดมินก็ยังคิดว่าโอกาสการเจรจาก็ยังมีอยู่แม้ยูเครนเนี่ยจะแข็งกร้าวรัสเซียจะก้าวร้าวแต่ว่าตอนนี้มีอาการเจ็บทั้งคู่เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ